ครับผมตัวแรกเป็นของเจ๊ครับนี่เฮ้ยเข้าแล้ววะ ตะเพียน เจ๊ สู้ดิ มาอีกหนึ่ง กำมังมาแล้วครับผม
ปลากินนี่
โดนแล้วเหรอ โดนละ
ปลากินใกล้ๆเอง
อืม ท่านผู้ชมมาละปลาอะไรวะนะ ตะเพียน เจ๊ตั้งตั้งคันเอ้าโอ้มาอีกแล้วกำมังโอ้เจ๊โดนอีกแล้วครับผมมาลากมา ลากมา นี่ โดนเจ๊โดน
ไม่ยากแล้วเอาตัวยากหัว
หลิวก็ได้มาเรื่อยๆนะครับ โดนละ โอ้โหเขียน โดน โอ้ใหญ่กว่าเอง
จับนะ
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วงเช้าๆ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หมายเดิมครับ หมายบึงล้มนะครับผม ก็ตอนนี้ได้ ตีเหยื่อหน้าดินไปแล้วครับผม ก็มาแก้มือเป็น คำรบที่สามละ ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ รับหน้าดิน ก็ช่วงนี้อย่างที่เห็นนะครับผม น้ำขุ่นนะครับ หมายนี้ก็นี่นะครับ ยาวไปจนสุดโน่นเลยครับผม แต่น่าถามมากันเยอะหลายคนเลย ก็ มาหาที่โต๊ะกันเองนะครับ ฝั่งนู้นก็เข้าได้ครับนู่นนะ เลาะได้หมดสองฝั่งนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ หกโมงจะห้าสิบนาทีแล้วครับ เพิ่งจะลงเหยื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามาเน้นตกชิงหลิวนะครับ เพราะว่า จากการสังเกตแล้วปลากินใกล้มากกว่านะครับท่านผู้ชม ก็ได้จากอะไรก็เอาอันนั้นนะครับผม เดี๋ยวไงมาลุ้นกันครับวันนี้ ไทยจะโดนหรือไม่ครับผม ระวังรอหน้าดินก็ตกชิงหลิวรอไปด้วยนะครับ ก็ใช้เป็นคันระยะสี่ห้านะครับผม ตกไม้ตายครับ ไม่รู้จะสำเร็จตอนไหนนะครับสำหรับหน้าดินนะครับ ก็ ปลามันก็ขึ้นเยอะใกล้ๆบริเวณใกล้ๆนี่แหละ แต่มันไม่ออกไปกินเหยื่อนะครับ โอเค เดี๋ยวระวังรอก็ ตกหลิวรอครับ ลุ้นกันไปครับ
ไม่จริงด้วยนะ
นี่ โอเคครับผมตอนนี้ชิงหลิวก็ เตรียมใส่เหยื่อเสร็จไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาลุ้นชิงหลิวกันไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เอ้ย เอาวะ หน้าดินจะตกไปหนึ่งทีแล้วครับอันนี้ ตอนนี้เจก็มานั่งนกข้างๆนะครับ ตกเป็นระยะสามหกครับผม หน้าดินมีกระตุกไปหนึ่งทีแล้วก็เงียบไปเลยครับท่านผู้ชม เอ๊ะ เอาน้องด้วยไง
ลองย้อนสายมาหน่อยเองไม่ดังอ่ะไปย้อนสาย
มันกินย้อนๆมาทุกครั้งเลยนี่ ตั้งแต่ตะวันวันโน้นอะ
เอาวะ
ติดแล้ว
โอ้ ไม่เห็นที่เฮ็ดวะ
มาแล้วครับผม หน้าดิน ไม่อยู่อะ ว้าย อะไรวะ มันเป็นตะขอใหญ่ด้วยอันเนี้ยเบอร์สองนะ
ยังยังที่เจ็บขึ้นนะคะนี่
ไออัดกาวไปละ มีกิน ตึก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 แล้วก็ลุดไปเลยนะครับผมมันเป็นตะขอเบ็ดเบอร์ใหญ่ครับท่านผู้ชม อาจจะเป็นพวกตะเพียนไซส์นั่นๆกินไม่ติดนะครับ โอเคครับก็ถือว่ามีตัวกินให้ได้ลุ้นนะครับท่านผู้ชม พวกนี้มันจะเข้าตามน้ำไหลน้ำกิน กินน้ำไหล
ตอนเราก็ตกแบบนี้แหละ
โอ้โหปลายีสกอีกนะ
อืม
ใช่ ยีสกดีดน้ำเลยนี่นี่แหละ
เราก็ตกแบบนี้นะก็ ตก โอ้อยากให้มืดให้ค่ำไวๆเมื่อกี้แล้ว เดี๋ยวมันนะ
อ๋อ
โอ้โหปลายังขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับตรงโน้น เอามันปลากินติดนะครับท่านผู้ชมวันนี้นี่ ควานห้าตัวไม่เคยเจอเนี่ยอันนี้ครับผม ใกล้ใกล้นี่ กิ๊กแกะ ทำไมไม่ดึงไม่อะไรวะแค่เขย่าปิ๊ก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  เงียบไปแล้ว เขย่าก็แก๊กก็แก๊กเงียบไปแล้ว ครับผมตัวแรกเป็นของเจ๊ครับนี่เฮ้ยเข้าแล้ววะ อือตะเพียน เจ๊ โอเค
หน้าไม่ดีเลย
ก่อนจะเข้าโอเค มาหนึ่งแต้มนะครับผม ปลดเลยผ้าวาง มาแล้วครับผมกินตอนเพอ กำลังจะเป็นเยอะได้ดีนะครับ ของตะปองโอเค เก็บครับผม หวานหน่อย สู้อะไรอีก <laughs> มาอีกหนึ่ง โอ้โหกำมังมาแล้วครับผม เกาะช่องเกาะแล้วโอ้ <laughs> โอเค วางคัน กินใกล้นะครับกินระยะสามหกตรงนี้ สี่ห้าโน่นไม่กิน กินตัวเดียว นี่ หน้าดินก่อน อันนี้นี่นี่ไง <laughs> คันกระดกแล้ว ทำไมกอดูแล้วไม่ไม่จังตัวล่ะ
ปิดเลย
มันมีวิทย์ได้ <laughs> วิทย์ก็เปล่า ตอนนี้หนึ่งโมงสี่สิบห้านาทีแล้วครับ <laughs> เพิ่งได้ปลาจากชิงหลิวอย่างเดียวครับอันนี้ก็กินนะครับนี่ยังกิ๊กกิ๊กกิ๊กมันกระตุกเบาๆไม่รู้คืออะไร กอก็ไม่เจอตัวเลย ถ้าเจอตัวมันก็ต้องดิ้นนะ เอาอันกลางด้วยนะเอา นี่
ปากกาขี้มือ
โดนแล้วเหรอ โดนละ
ปากกาขึ้นใกล้ๆเอง
อ๋อ ท่านผู้ชมมาแล้วครับ หน้าดิน หมุนไง หมุนวะ โหมาละปลาอะไรวะนะ ตะเพียนโอ้โหน่าโดนปากกาจริงๆโอ้เกี่ยวข้างด้วย <laughs> โอ้โห ติดตัวมีแต้มแล้วครับ เจ๊ตั้งตั้งคัน เอ้าโอ้มาอีกแล้วกำมังโอ้โห
ตักให้น้อย
ตักน้อย โอเคโหดงานครับเจ๊อีกแล้วครับผม <laughs> กินใกล้จริงๆว่ะ
ไว้ด้วยอันนี้
หากำมังครับผม เฮ้ย อันไหน กลางไง <laughs> หน้าดินมีดังอีกแก ไม่รู้อันไหนอ่ะอันกลางก็มั้งนะ เจได้กำมังอีกหนึ่งตัวครับหลิวโหนานๆเข้าสักทีนะครับ
นาน นานเกิน
ต้องใช้ความอดทนครับผม คลิกคลิกคลิกไปทีนึง มันกลางเราอ่ะ อืมมันทำไมเบาๆวะนี่ ทำไมไม่แรงๆวะ ไม่โดนครับมั้ง ตุ๊กกระตุกกระตุกอยู่นั่นน่ะ เฮ้ยของเอกทอนโอ้ ให้โดน
ปลาก็ปลาไปเนาะ
จะให้โดนอีกแล้วครับผมมาลากมา ลากมา นี่ กินทรายวะ เฮ้ย ฮึบโอเค
นะคะ
ตะเพียน เก็บ เฮ้ยกลาง
แดงด้วยไปเลย
ย้อนทรายมา อือโดนครับผม เอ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  ไม่โอ้ยหลุดหืม โอ้ อาย หลุดเลยตะเพียน เฮ้ยเจ๊โดนครับผม
เองน่ะเรา
ฮะ
หลอกเขาดูเองนะ
ทำไม
คุณจมเลย
เอ้ยเอ้ยโอ้ยเต็มปาก
ไปไหนเหรอ เออ
มาดึงมา สิ่งเดียวได้อยู่เรื่อยๆนะครับผมกำลังในหนึ่งแต้ม เฮ้ย เปลี่ยนเหยื่อไปอีกหนึ่งรอบนะครับผมหน้าดิน อันกลางมีมากระตุกกระตุก เงียบไปเลยครับผมกอไม่เจอ ระหว่างนี้ก็ตกชิงหลิวไปเรื่อยๆครับ เอาวะ เฮ้ยเฮ้ย อืมโดนครับผม โห รุดอีกแล้ว
อืม รู้จัก
มาครับผมตะเพียน หน้าดิน โอ้โหก็จะได้ เอาแล้วครับอันริมนอน
หมอกว้าง
น่าจะอยู่ครับผม เอามาครับผมใส่ๆมา เรื่อยๆครับ สองโมงครึ่งไปแล้วครับผมตอนนี้ โอเคครับตอนนี้ก็เปลี่ยนหน้าดินเป็นชุดสุดท้ายแล้วมั้ง เดี๋ยวน่าจะ ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับผม ลุ้นกันอีกสักแป๊บครับ นี่อันกลางครับผม
โอ้เบาเอง
อืม นั่นไง อันกลางมีกระตุกติ๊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 กนะฮะ แล้ว ผ้าบับก็ไม่ได้เอามา เอ๊ะอันนี้ ย้อนสายไปแล้วครับ โดนเอโดน ฮ่า
ยากแล้วเอาตัวยากหัว แป๊บนึง
หลิวก็ได้มาเรื่อยๆนะครับ อีกกระตุกกระตุกหายไปกันนะ โอเคกลาง กลาง อือโดนละ โอ้โหเขียน ฮ่าฮ่า มาครับผม กินสายมากครับ จะเก็บเลยแล้วกันนะครับ เอ๊ะอันนี้เอาอีกแล้ว หลิมขวามือนะครับเนี่ย อ๋อโดน
ที่แทงโดนอ่ะ
โอ้ใหญ่กว่าเอง
ปั๊บนี้
โอ้โห
แล้วมันจะไม่เป็นแผลแท้ไงวะนะปลาเนี่ย
เออ แล้วปลาหน้านี้นะครับผมท่านผู้ชม
อืม
ใหญ่สุดเลยล่ะตัวเนี้ย
ออกไปแล้วกินเบาเบา
ขอเบ็ดเบอร์สองครับผมเต็มปาก นี่ตัวมันเป็นแผลๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ตอนน้ำแดงนี่ โอเคครับผมนี่เต็มปาก เดี๋ยว มานี่ครับ
เดี๋ยวลองคิดได้
ทยอยเก็บแล้วครับผม สาย สายก็ปกติ เอาครับผมจะมาดูสรุปผลงานกันนะครับวันนี้ส่วนมากก็ เป็นผลงานของเจทั้งนั้น <laughs> หน้าดินก็พอมีตัวมีแต้มนิดหน่อยนะครับ นี่ ส่วนมากก็ ชิงหลิวครับผมนี่ ได้อยู่ครับเจวัดไปหลายตัวเลยชิงหลิวถ้าไม่ได้เจนี่ ไม่ได้ป่านะครับ วันนี้ก็ถือว่าเข้ายากอยู่นะครับผม ส่วนหน้าดินก็ประมาณนั้นครับ ตีไม่ไกลนะครับ ตะปองตีใกล้ๆเอง โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ แต่ก็ใช้เวลาเยอะกว่าปกติครับผม ไปครับผมวันนี้ขอตัวลากันก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับผม ไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เยี่ยม